โลโลโลหนึ่งสองสามโลโล โลโลโลหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโลโล ได้ยินไหมครับโลโลได้ยินไหมครับนี่คือเสียงจากตัวพ่อนะครับโลโลโลได้ยินกันแล้วนะครับโอเค <laughs> ป้าเอียดแม่ค้าหนุ่มจากบอกฉันได้ยินตั้งแต่โลแรกแล้วน้าเอิบแม่ค้าหนุ่มดูก็บอกว่าฉันได้ยินหลายโหลเลยตัวพ่อเหอกะซอกกับกะสาวแม่ค้าเหนียวไก่กับแม่ค้าเหนียวหลามกะโก้มาแต่ไกลฉันได้ยินชัดเจนทุกโหลเลย <laughs> โอเคแสดงว่าเสียงชัดเจนได้ยินกันทุกคนแล้วนะครับนี่คือเสียงจากโฆษกงานวัฒนธรรมและของดีหนึ่งร้อยแปดปีอำเภอหาดใหญ่ครับพี่น้องครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สิบ วัน สิบ คืนเต็มครับงานนี้จัดขึ้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่และก็ถนนรอบๆที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับงานใหญ่มากสมกับหนึ่งร้อยแปดปีอำเภอหาดใหญ่แล้วครับร้านค้าเป็นร้อยเลยของกินเพียบของดีๆเมืองหาดใหญ่ทั้งนั้นงานนี้จัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นการท่องเที่ยวการประชาสัมพันธ์และก็จำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีเมืองหาดใหญ่ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและก็สร้างสีสันให้กับบรรยากาศการค้าการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่นะครับ งานนี้คนเยอะมากเดินดีๆนะครับใครพาแฟนพาเมียพากิ๊กไปเดินจับมือกันไว้ดีๆอย่าให้หลุดไม่ใช่ไรครับเดี๋ยวเดินไปเดินมาไม่รู้ไปจับมือสาวไหนพาขึ้นรถกลับบ้านส่วนเมียเองยังเดินหลงอยู่ในงานหาทางกลับบ้านไม่พบที <laughs> มันจะยุ่งนะครับเมื่อคืนนี้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยนายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดงานครับ เดี๋ยวไปดูสีสันบรรยากาศเปิดงานกันก่อนครับ
เปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับพิธีเปิดงานวัฒนธรรม และของดี ร้อยแปด ปีอำเภอหาดใหญ่ ครั้งที่หนึ่งศิลปวัฒนธรรม และเมืองแห่งการค้าขายอย่างแท้จริง
ในส่วนของสื่อมวลชนมากมายนะคะ
เปิดงานด้วยการเคาะระฆังรถไฟเลยครับ เพราะว่าหาดใหญ่นี่เป็นชุมทางรถไฟที่ทำให้กลายเป็นเมืองเศรษฐกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วนไฮไลท์หลังพิธีเปิดงานเมื่อคืนนี้ก็นี่เลยครับ สีสันส้มตำลีลาจานเดียวในโลกฝีมือของนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอหาดใหญ่ครับ มาโชว์ตำส้มตำให้กินกันครับ ดูลีลาของนายอำเภอหาดใหญ่ครับ ว่าฝีมือตำส้มตำจะกินได้ไหม เริ่มกันเลยนะครับ
วันนี้จะได้รู้ว่า
นายอำเภอหาดใหญ่ โยกแล้วครับ แล้วก็ตำตำตำ <laughs> นี่คือตำลีลาครับ โยกก่อนครับ ข้างขวาน่ะคุณนายนายอำเภอครับ โอ้โห ซ้ายมือน่ะสากครับ สากของพี่น้องบ้านฉลุงครับ โอ้โห พี่น้องบ้านฉลุงที่สากใหญ่จริงๆ <laughs> กองเชียร์เพียบเลยครับ โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอ่ะมีอะไรบ้างล่ะครับทีนี้เริ่มครับเริ่ม
อย่างแรกใส่อะไรคะท่านนายอำเภอ
นี่คือส้มตำจานเดียวของโลกครับ ฝีมือนายอำเภอหาดใหญ่
ต่อด้วย ใบ พอแล้วอย่าเยอะ
ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ
เทียมอย่าเยอะ
<laughs> คุณนายบอก ไอ้นั่นยังไปใส่ทีค่ะ
อ่า กระบวนการเลยนะคะ
อ่ะ ใส่ไปครับ เติมไป โยกเข้าไปครับ กองเชียร์เพียบครับ อืม ลุ้นกันครับ <laughs> ว่าจะกินได้ไหม <laughs> ทีนี้ใส่มะละกอครับ
มะละกอปัปปายาก็กำลังจะลงแล้ว
อ่ะ คุณนาย ช่วยจับสากครับ
แครอท
เอาเลยนายอำเภอโยกก่อนครับ แล้วก็ตามครับ เอาแล้วตามครับคลุกเคล้าแล้วครับ ตอนนี้ เออ เสียงเชียร์เพียบเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ หน้ามาทั้งนั้น <laughs> เจ้าหน้าที่ของอำเภอหาดใหญ่นั่นแหละครับ มาเชียร์นายครับ <laughs> เอาเลย เอาเลยครับ
อ่ากุ้งแห้ง
เรียบร้อยครับ โอ้โห ฝีมือจริงๆ เออ กุ้งแห้งอะไรครับ กุ้งแห้งยังไม่ใส่ เอาเติมกุ้งแห้งหน่อย <laughs> กุ้งแห้งยังไม่ใส่
เพราะว่าพิธีกรจะกินกุ้งแห้งค่ะ
เอาอีกทีหนึ่งไม่ว่ากันครับ มือใหม่เพิ่งตำเป็นครั้งแรก
จะเป็นคุณนายนะคะ
อ้าว ถั่วครับ ใส่ถั่วลิสงหนึ่งช้อน จัดไป เอาตามตามตาม คุณนายถือช้อนรอไว้เลยครับ คุณนายถือช้อนรอแล้ว <laughs>
อ่า
มีอะไรอีกไหมครับเอายังชี้ครับยังเหลืออะไรครับอ่ะคุณนายชิม
ชิมก่อนไหมคะชิมก่อน
คุณนายชิมก่อนครับ
อันนี้กำลังจะชิมแล้วค่ะกำลังจะชิมแล้ว
อ่ะไม่ชิมก็ให้นายอำเภอ นายอำเภอบอกคุณนายน้องเอาก่อน ถ้ามีอะไรถ้ามีอะไรน้องเอาไปก่อน ผ่านครับผ่านคุณนายยกนิ้วชี้แล้วก็ยิ้ม ยิ้มเอาดีๆนายอำเภอกินเองครับ เป็นไงบ้างหน้าตา บัดหัวสองทีโอ้ใช่อีกทีครับใช้ได้ผ่านยังยังขาดอะไรอีกไหม
น้ำปลาสักหน่อยน้ำปลาสักหน่อย
คุณนายหัวเราะขำกากเลยครับคุณนายในอำเภอหัวเราะขำกากเลย
รสจัดรสจัดค่ะ
กินได้ไว้ก่อนครับกินได้ไม่ได้ไม่รู้แต่กินได้ไว้ก่อน เอาเติมเติมน้ำปลาไปแล้ว
ค่ะพร้อม
ทีนี้แหละครับ ทีนี้แหละครับรสชาติส้มตำเต็มๆแต่คุณนายยังคำไม่หยุด ขวามือก็คุณนายยังคำไม่หยุด อ่ะมาลุ้นกันครับ อืม ตักมา หนึ่งชาม โยกอีกทีเอาชูมือเลยครับหน่วยไมโครมือขวาขึ้นเลยลุ้นกันครับกินได้ไหมค่ายกินได้ไม่ได้ เอา เอา คุณนาย คุณนายเอาก่อน เปล่า คุณนายเปล่าคุณนายกินเลย โอเคคุณนายขำครับกินแล้วขำยังไงเอามาครับ ทีมงานนายอำเภอกินโอเคลุ้นครับ ผ่านครับผ่าน นายอำเภอยกนิ้วเลยครับชูเลยเอาอีกที่ยังไม่ได้ใช้นายอำเภอยังไม่กินนะครับ ให้ทีมงานกินก่อนเอาโยกินเป็นไงครับ หน้า โอ้กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยพี่สาวนี่กรี๊ดเลยเอาตักให้อีกคนนึงเออผ่านไปด้วยดีครับกินได้ครับส้มตำนายอำเภอกินได้ครับนี่ก็เป็น สีสันนะครับการแข่งตำส้มตำลีลาของ ตำบลต่างๆนะครับที่ส่งเข้าประกวดครับโยกโยกครับโอ้สนุกจริงๆครับโอ้โหจัดเต็มครับทั้งชุดทั้งคนครับมาเต็มหมดเลยครับ โอ้ ทุกตำบลครับส่งเข้าประกวด นี่ตำบลทุ่งใหญ่ครับแม่หนูหนูก็มาครับไม่ใช่แม่แม่ครับหนูหนูก็มาโอ้นี่ของตำบลฉลุงอย่างที่บอกครับสากใหญ่มากตำบลฉลุงจัดเต็มสุดยอดครับเออสุดยอดจริงๆตำบลฉลุง นี่ก็เป็นสีสันงานวัฒนธรรมและของดีหนึ่งร้อยแปดปีอำเภอหาดใหญ่นะครับที่ทีมงานตัวพ่อเก็บเอามาฝาก งานมีไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้นะครับไปเที่ยวชมกันได้ครับ